สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรออนไลน์กับดิฉันช่อเอื้องดลชนกจันทร์ทรงทำหน้าที่ดำเนินรายการ พบกันเช่นเคยกับช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะ เรื่องราวทางด้านงานเกษตรนำมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยี นวัตกรรมที่น่าสนใจนะคะ รวมไปถึงข่าวสารที่นำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน ข่าวสารรวมไปถึงเทคโนโลยีเนี่ยนะคะ ขอบคุณข้อมูลด้วยค่ะจากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอื้อเฟื้อข้อมูลนะคะ ให้ช่อเอื้องนำมาฝากคุณผู้ชม ผ่านทางด้าน MOAC TV ค่ะ เช่นเคยช่วงแรกนะคะ มีข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน ข่าวแรกในวันนี้ค่ะ เป็นของทางด้านสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลของกรมชลประทานค่ะ ก็มีเรื่องราวของการพัฒนาศักยภาพการทำงานของข้าราชการนะคะนำมาฝากกันติดตามได้ในข่าวแรกของเช้าวันนี้ค่ะ นายมนัสกำเนิดมณี ผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลกรมชลประทานเปิดเผยว่ากรมชลประทานมีนโยบายที่จะพัฒนาศักยภาพการทำงานของข้าราชการ พนักงานและลูกจ้าง ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด แม้จะมีจำนวนบุคลากรลดลงก็ตาม เพื่อไม่ให้กระทบต่อการให้บริการประชาชน การทำงานของกรมชลประทานในอนาคตนั้น จะต้องจ้างเหมาเอกชนเข้ามาดำเนินการแทนอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการส่งน้ำ การบำรุงรักษา การพัฒนาแหล่งน้ำ และภารกิจอื่น ๆ ที่สามารถจ้างเหมาได้ส่วนงานที่เป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็จะต้องโอนหรือมอบอำนาจให้กับหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆไปดูแล ดังนั้นหากพิจารณาจำนวนบุคลากรของกรมชลประทานจริงๆแล้วในปัจจุบัน ซึ่งมีประมาณ สองหมื่นหกพัน คนนั้นไม่ถือว่าขาด เพียงแต่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีบริหารจัดการใหม่ ลดจำนวนบุคลากรส่วนเกินลง แต่สิ่งที่กรมชลประทานขาดนั้นคือ ขาดคนที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการแก้ไขปรับโครงสร้างบุคลากรใหม่ การเสนอยุบบางตำแหน่งที่เป็นส่วนเกิน แต่ถ้าพิจารณาแล้วเห็นว่าหน่วยงานไหนขาดบุคลากรจริง ก็จะไม่ยุบ สำหรับเรื่องราวของการพัฒนาศักยภาพดังกล่าวนะคะ ก็เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของหน่วยงานด้วยนะคะ เดินทางไปที่ข่าวที่สองกันบ้างค่ะ สำหรับผลไม้ไทยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นผลไม้ที่มีรสชาติอร่อยค่ะ รวมไปถึงถ้าเกิดนำไปแปรรูปเนี่ยนะคะ รสชาติก็จะยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้น วันนี้นะคะมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะ นั่นก็คือวุ้นสับปะรดพร้อมดื่ม เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งนำมาฝากคุณผู้ชมกันในข่าวที่สองของเช้าวันนี้ติดตามได้ค่ะ การวิจัยและพัฒนาการแปรรูปผลิตผลเกษตร สำนักวิจัยและพัฒนาวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยว และแปรรูปผลิตผลเกษตร กรมวิชาการเกษตรได้หาวิธีการแก้ไข พืชผลราคาตกต่ำในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยว โดยนำผลผลิตมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าแทนการจำหน่ายผลสด สับปะรด เป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีพื้นที่ปลูกจำนวนมาก เมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยวจะประสบปัญหาผลผลิตล้นตลาด จึงไม่ควรให้สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ดังนั้น กลุ่มวิจัยและพัฒนาการแปรรูปผลิตผลเกษตร จึงได้ทำการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการผลิต เครื่องดื่มวุ้นสับปะรดพร้อมดื่มขึ้น ที่ศึกษาวิจัยและพัฒนานี้ ถือเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปลกใหม่ แตกต่างจากสินค้าที่มีขายตามท้องตลาด สามารถใช้หลอดดูดเหมือนเครื่องดื่มทั่วไป สะดวกต่อการบริโภค อีกทั้งใช้น้ำผลไม้แท้ ทำให้มีคุณค่าทางอาหารสูงขึ้น ที่สำคัญคือวิธีการแปรรูปเครื่องดื่มวุ้นผลไม้พร้อมดื่มนั้น มีขั้นตอนไม่ยุ่งยาก สามารถผลิตได้เองในระดับครัวเรือน เกษตรกรสามารถแปรรูปเพื่อจำหน่ายในช่วงที่ผลผลิตราคาตกต่ำ เป็นการสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งวิธี การแปรรูปผลไม้นะคะก็ช่วยลดในเรื่องราวของราคาที่ตกต่ำนะคะ แล้วก็เพิ่มค่ะในเรื่องราวของประสิทธิภาพนะคะ ผลไม้ที่จะรับประทานด้วยนะคะ เรียกว่ารสชาติอร่อยแล้วก็ราคาดีอีกด้วยนะคะ เดินทางไปที่ข่าวสุดท้ายกันบ้าง เดินทางไปที่จังหวัดตากค่ะ มีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนำมาฝากนั่นก็คือเรื่องของฝายดินเหนียวใต้ดินของทางด้านกรมชลประทานที่นำมาฝากกัน ติดตามได้ในข่าวสุดท้ายของเช้าวันนี้ค่ะ นายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะ อธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า โครงการก่อสร้างฝายแกนดินเหนียวใต้พื้นดินทราย เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดตาก ของโครงการชลประทานตากที่ร่วมดำเนินการกับทางจังหวัด ได้รับรางวัลบริการภาครัฐแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และผลงานดังกล่าวกรมชลประทานยังได้เสนอขอรับรางวัลจากทางด้านองค์การสหประชาชาติอีกด้วย ทั้งนี้ฝายแกนดินเหนียวถือเป็นรูปแบบการคิดค้นแบบใหม่ที่ลดต้นทุนค่าใช้จ่าย ลดระยะเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ ตอบสนองและแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างรวดเร็วทันความต้องการ ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จากการติดตามประเมินผลพบว่าบริเวณรอบข้างของฝายแกนดินเหนียว ใต้ดินทรายจะชุ่มชื้นขึ้น ระดับน้ำใต้ดินสูง สามารถสูบน้ำไปใช้ได้ตลอดปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูแล้งตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงพฤษภาคมของทุกปี หากปีไหนเกิดพายุฤดูร้อนฝนตกเพียงไม่กี่ครั้ง และมีปริมาณน้ำไม่มาก ฝายแกนดินเหนียวใต้ดินทรายจะทำหน้าที่กักเก็บน้ำทันที ทำให้ราษฎรมีน้ำใช้เพื่อการเกษตรตลอดปี และสร้างรายได้ให้ตลอดปีเช่นกัน ขอบคุณทั้งสามข่าวนะคะ จากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอื้อเฟื้อข้อมูลให้ช่อเอื้องนำมาฝากคุณผู้ชม รวมไปถึงช่วงหน้าค่ะ เรื่องราวของเทคโนโลยี และนวัตกรรมที่น่าสนใจจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามได้ช่วงหน้า ช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่สองกับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะเช่นเคยช่วงนี้นะคะนำเรื่องราวของเทคโนโลยีและนวัตกรรมนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของทางด้านเครื่องปอกเปลือกมะพร้าวอ่อนค่ะและที่สำคัญตอนนี้นะคะท่านอาจารย์ผู้ที่จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องนี้อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับผมนะครับอ่าชื่อ
ค่ะ
อาจารย์ปรีชาแสงทองเป็นอาจารย์ อ่าสอนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพนาทวีเป็นหัวหน้าแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังครับผม
ค่ะอาจารย์คะวันนี้ทางรายการขออนุญาตรบกวนพูดคุยกันในเรื่องราวของเครื่องปอกเปลือกมะพร้าวอ่อนนะคะอาจารย์คะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์คะเครื่องนี้มีที่มาอย่างไรคะ
อ่าก็มีที่มาก็คือว่า อ่าจากการเดินสำรวจตามท้องตลาดอ่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายขายมะพร้าวอ่อนเนี่ยส่วนมากแล้วจะใช้มือในการคือใช้มีดในการปาดมะพร้าว คราวนี้ดูแล้วมันยังเป็นเหลี่ยมแล้วก็ เอ่อบางทีก็อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ก็เลยเกิดแนวคิดอ่าผลิตเครื่องปอกเปลือกมะพร้าวอ่อนขึ้นมาครับ
ค่ะแล้วตัวเครื่องเขามีระบบการทำงานอย่างไรคะอาจารย์
อ่าตัวเครื่องเริ่มแรกเนี่ยก็จะใช้แบบมือหมุนแล้วก็ปอกเฉพาะส่วนหัวอย่างเดียว แล้วก็อ่าหลังๆก็พัฒนามาโดยการใช้มอเตอร์เป็นต้นกำลัง อ่าในการ อ่า เป็นเป็นตัวหมุนมะพร้าวซึ่งสามารถปอกได้ทั้งส่วนหัวแล้วก็ส่วนข้างของมะพร้าวครับ
ค่ะน้องๆขออนุญาตถามนี้ค่ะอาจารย์โดยปกติแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเกษตรกรหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เขาปอกเปลือกมะพร้าวอ่อนเขาปอกเนี่ยในแต่ละครั้งเขาสามารถปอกได้กี่ผลต่อต่อวันต่อชั่วโมงคะอาจารย์
ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนครับก็น่าจะประมาณต่อวันเนี่ย <laughs> น่าจะประมาณสองสามร้อยลูก
ค่ะ
ครับแต่ก็พวกนี้ก็จากการสอบถามดูว่าเกิดการเมื่อยล้า
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดใช้เครื่องนี้ล่ะคะอาจารย์แตกต่างจากการปอกด้วยมืออย่างไร
ใช้ ใช้เครื่องนี้เนี่ย อัตราการปอกเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยลูกต่อชั่วโมงครับซึ่งรวดเร็วมากแล้วก็
ค่ะ
ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ประหยัดทั้งทั้งแรงงานครับ
ค่ะแล้วเราจะสามารถควบคุมได้อย่างไรคะอาจารย์ให้ผลิตภัณฑ์ออกมาเท่ากันมีคุณภาพเหมือนกัน
ก็ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับการคัดไซส์ของมะพร้าว
ค่ะ
ก็คัดไซส์มะพร้าวให้ได้ขนาดเท่ากันแล้วก็การปอกเนี่ยก็ต้องอาศัย เทคนิคของช่างนิดหน่อยของคนปอกนิดหน่อยครับว่าต้องการให้ปอกให้ให้ออกมา ให้ผลมันประมาณแค่ไหนแต่นั้นที่นี้ก็จะมีตัว ตัวล็อกเอาไว้ครับ ก็คือจะได้ผลที่ว่าเท่าเท่ากัน
อืม ค่ะทีนี้มาพูดถึงระบบของตัวเครื่องกันบ้างโครงสร้างของตัวเครื่องตัวนี้มีโครงสร้างอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
โครงสร้างส่วนบนนะครับจะ จะเป็นสแตนเลสหมดเลย ซึ่งก็จะทำความสะอาดง่ายแล้วก็ไม่ไม่เป็นสนิมด้วยครับส่วนท่อนล่างเนี่ยจะเป็น ตัวเหล็ก
ค่ะ แล้วเวลาที่สมมุติว่าอ่าเหมือนเช่นนกเอื้องเนี่ยจะใช้เครื่องนี้นกเอื้องจะมีวิธีการใช้เครื่องเขาอย่างไรคะอาจารย์เริ่มต้นอย่างไรเตรียมมะพร้าวหรืออะไรยังไงคะอาจารย์คะ
ครับผม ก็คือเอามะพร้าวเนี่ยวาง ในตัวแหลมๆของมันตัวจับตัวจับมะพร้าวส่วนล่าง
ค่ะ
จับแล้วก็จะจับส่วนบน ก็คล้ายๆลักษณะคล้ายๆกับเครื่องกลึงเครื่องกลึงเหล็กนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เราจะปอกด้านข้างก่อนแล้วถึงจะปอกส่วนหัวในทีหลัง
ก็คือเริ่มจากด้านข้างของตัวมะพร้าวแล้วค่อยมาที่ส่วนบนถูกต้องไหมคะ
ครับผมส่วนท้ายยังคงใช้
ค่ะ
มีดใช้ใช้มีดตัดอยู่เพราะว่าดูแล้วมันมันสะดวกกว่าที่จะนำ อุปกรณ์ใส่เข้าไปครับ
ค่ะเวลาที่นำตัวมะพร้าวเข้าไปแล้วที่อาจารย์บอกว่าตัดส่วนข้างส่วนบนใช้มีดนี่คือมีดไซส์ประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์แล้วเขาจะมีการเดินเครื่องอย่างไรคะ
ตัวไหนไหนที่
ตัวเครื่องเนี่ยค่ะมันจะมีการเดินเครื่องอย่างไรคะไปที่ระบบมีดดังกล่าว
ก็คือเราจะใช้เท้าในการควบคุมให้มอเตอร์ทำงานซึ่งก็จะมะพร้าวจะหมุน
ค่ะ
พอมะมะพร้าวหมุนแล้วเราจะโยกใบมีด ปอกข้างก็คือโดยใช้วิธีการโยกใบมีดก็จะวิ่งเข้าหามะพร้าวแล้วก็จะปอกปอกออกมาเป็นแผ่นบางๆพอเสร็จก็คืนใบมีดกลับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ดันมะพร้าวขึ้นปอกในส่วนหัวก็เป็นเป็นการเสร็จกระบวนการของการใช้เครื่องนี้ครับ
ค่ะอาจารย์คะณปัจจุบันเครื่องนี้เป็นเครื่องต้นแบบหรือว่าเป็นเครื่องที่นำออกมาผลิตแล้วคะ
เครื่องนี้นำมาใช้งานแล้วครับ
อืมนำมาใช้งานแล้วค่ะ
ก็ ครับ
ตอนนี้ใช้งานที่บริเวณไหนพื้นที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ส่วนส่วนมากก็จะเป็นภาคกลางครับผู้ผู้ที่ประกอบอาชีพปอกมะพร้าวขายครับ
ค่ะ เอ่อผลที่ได้เป็นอย่างไรคะ
ผลที่ตอบรับก็เป็นตอบรับมาเป็นอย่างดีครับก็มะพร้าวก็ประหยัดแรงงาน รวดเร็วแล้วก็มีความปลอดภัย ด้วยครับ
ค่ะอาจารย์คะนอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเกษตรกรบอกว่าเปลี่ยนจากมะพร้าวเป็นผลไม้ชนิดอื่นสามารถทำได้ไหมคะ
ผลไม้ชนิดอื่น ก็ขึ้นอยู่กับการดัดแปลงครับขึ้นอยู่กับการประยุกต์ใช้งาน
หรือ
ว่าว่าจะใช้ตัวไหนแต่ ถ้าตัวอื่น ไม่แน่ใจว่าต้องปรับปรุงกันตัวไหนบ้างก็ต้องดูตั้งโจทย์ขึ้นมาก่อนว่าใช้ปอกตัวไหน
ค่ะ แล้วถ้าสมมุติมะพร้าวอ่อนที่เราพูดถึงมีการปอกเปลือกแล้วเรียบร้อยเมื่อออกมาจากเครื่องอันนี้สามารถนำไปจำหน่ายได้เลยไหมคะหรืออย่างไรต้องมีขั้นตอน
สามารถ สามารถนำไปจำหน่ายได้เลยครับ
อ๋อ
แล้วก็ถ้า ถ้าจะให้ดีก็คือเหมือนกับผู้ประกอบอาชีพขายมะพร้าวอ่อนแถวชายหาดสามารถที่จะปอก แล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลย
ค่ะ อาจารย์คะตัวเครื่องค่ะเชิญค่ะ
ครับเพราะ ครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าตามที่เขาปอกขายตาม ตามห้างร้านอะไรต่างๆเขาจะ ปอกเสร็จนะเขาจะ แช่น้ำยาฟอกขาวซึ่ง จะทำให้มะพร้าวขาวแต่ไม่แน่ใจว่าในเรื่องของ ความปลอดภัยมีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า ถ้าถ้าเป็นการปอกให้ลูกค้าทานเลยก็จะเห็นว่ามะพร้าวที่ผ่านการปอกมาก็คือสด ไม่มีการเจือปนไม่มีการแช่สารใดๆครับ
ค่ะแล้วตัวโครงสร้างของเครื่องนี่มีขนาดประมาณเท่าไหร่คะสามารถตั้งพื้นที่ไหนได้บ้างคะอาจารย์
ตัวโครงสร้างของเครื่องก็ กว้าง หกสิบคูณห้าสิบแล้วก็สูง เฉพาะโต๊ะนะเจ็ดสิบเซนถ้ารวมทั้งหมดก็หนึ่งร้อยยี่สิบเซนครับ
ค่ะ สามารถตั้งใน บริเวณบ้านก็ได้หรือว่าในร้านค้าก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ ครับบริเวณแคบๆก็ได้ครับ
อืมก็คือเรียกว่าขนาดไม่ใหญ่มากผู้ที่เอาไปตั้งก็คือตั้งที่ร้านก็ได้เช่นเดียวกัน
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วในเรื่องของการดูแลรักษาล่ะคะ
การดูแลรักษาชิ้นเป็นก็บอกว่าพร้าวชิ้นส่วนมันจะใหญ่ๆการดูแลรักษาคือดูในเรื่องในส่วนของ จุดหมุนต่างๆต้องหยอดจระบีหยอดน้ำมัน ส่วนตัวบนที่เป็นสแตนเลสก็สามารถใช้ ผ้าชุบน้ำนะครับผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดได้ครับ
ค่ะโอเคอาจารย์คะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่รบกวนทางด้านท่านอาจารย์ถือสายรอสักครู่นะคะ
ครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ ต้อนรับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงกับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะเช่นเคยนะคะช่วงนี้พูดคุยกันต่อกับเรื่องราวทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของเครื่องปอกเปลือกมะพร้าวอ่อนนะคะอย่างที่บอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปไหนเนี่ยนะคะการปอกเปลือกมะพร้าวอ่อนเราจะเห็นว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาใช้มีดนะคะซึ่งทางด้านท่านอาจารย์บอกว่าท่านอาจารย์ได้เอาแนวคิดนี้นะคะมาประดิษฐ์เครื่องปอกเปลือกมะพร้าวอ่อนและที่สำคัญไม่ส่งผลไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้หรือว่าผู้ขายนะคะในเรื่องราวของมะพร้าวอ่อนด้วยและที่สำคัญนะคะสิ่งที่ได้ออกมาในเรื่องของปริมาณนะคะก็ได้มากกว่าด้วยนะคะเป็นที่น่าพอใจด้วยนะคะเดี๋ยวพูดคุยกับท่านอาจารย์ต่อในเรื่องราวของราคากันบ้างค่ะอาจารย์อยู่ในสายนะคะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์คะ เอ่อเขาเรียกว่าคุณสมบัติของเครื่องมากมายขนาดนี้แล้วก็สร้างประโยชน์ได้มากขนาดนี้ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของราคาล่ะคะราคาของตัวเครื่องนี้น่าจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่คะอาจารย์ในเรื่องของต้นทุน
เครื่องนี้นะครับตอนนี้ที่ทำจำหน่ายอยู่คือเครื่องหนึ่ง สามหมื่นบาทแต่ถ้าเราผลิตในเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยก็น่าจะราคาถูกกว่านี้ ครับเนื่องจากว่าตอนนี้ที่ผลิตออกมาเป็นงานชิ้นต่อชิ้น ราคาจึงค่อนข้างจะสูงแต่เมื่อใดที่ทำเยอะๆขึ้นมาโอกาสที่จะทำให้ราคานี่ต่ำลงมาก็ได้อีกครับ
อืมตามที่อาจารย์ได้แจ้งไว้ว่ามีการผลิตเป็นชิ้นต่อชิ้นในหนึ่งชิ้นใช้ระยะเวลาในการผลิตนานไหมคะ
หนึ่งชิ้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับต่อเครื่อง
อืมหนึ่งชิ้นหนึ่งสัปดาห์แล้วเวลาที่ลูกค้ามาสั่งหรือว่าออเดอร์สินค้ามีระบบการ pre-order หรือว่าการจัดการยังไงคะอาจารย์
ก็โดยมากแล้วผมจะให้ ลูกค้าทิ้งเบอร์ไว้แล้วก็เมื่อเสร็จก็จะแจ้งไปทางลูกค้าให้มารับเครื่องครับ
ค่ะทีนี้ประเด็นสำคัญแหละถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมฟังดูแล้วบอกว่าแหมอยากได้เครื่องนี้ดูบ้างต้องติดต่อยังไงคะอาจารย์
ก็สามารถติดต่อได้ที่ผมโดยตรงนะครับซึ่งเบอร์โทรก็คือศูนย์ แปด หก หก เก้า ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ดอาจารย์ปรีชาแสงทองครับผม
ค่ะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้โดยตรงเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์คะเวลาที่ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจในตัวเครื่องนำเครื่องไปแล้วต้องมีการ set up เครื่องอย่างไรคะ
ก็โดยมากแล้วจะ อัดเป็นไฟล์วิดีโอเอาไว้
ค่ะ
ให้ให้ลูกค้าศึกษา แต่ช่วงหลังๆที่เจอเจอปัญหาคือว่า บางคนเนี่ยดูในทีวีอ่าดูในในอ่า อ่า
ตัว YouTube เหรอคะอาจารย์
โทรทัศน์อะไรต่างใน YouTube อะไรต่างๆเนี่ยดูแล้วมันดูว่าง่าย
ค่ะ
แต่พอเจอปัญหาที่ทำจริงเข้ามาคือทำไม่ถูก
ค่ะ อืม
หลังๆผมเลยแก้ปัญหาให้ให้ลูกค้ามารับเองเลยแล้วก็
ค่ะ
แนะนำเทคนิคอะไรต่างๆ ซึ่งก็จะทำให้ลูกค้านะใช้งานได้เร็วยิ่งขึ้น
อืมก็คือเป็นการแก้ปัญหาในส่วนนี้ด้วย
ครับผม
ค่ะแล้วในอนาคตล่ะคะอาจารย์มีแผนที่จะต่อยอดหรือพัฒนาตัวเครื่องอย่างไรคะ
ตัวพัฒนาอนาคตเนี่ยคิดว่าจะทำคือปอกให้เป็นลักษณะลายผลิต ก็คือมีการป้อนลูกมะพร้าวเข้าไปเรื่อยๆให้เป็นแบบอัตโนมัติซึ่งตอนนี้ยังเป็นแบบแมนนวลอยู่อีก ก็ต้องใช้งบต่อยอดนิดนึงครับ
อืมเวลาที่นำตัวมะพร้าวเข้าไปแบบแมนนวลเนี่ยต้องมีเขาเรียกว่าขั้นตอนการนำเข้าไปที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหมคะอาจารย์หรือมีขั้นตอนอย่างไรคะ
ขั้นตอนการวางคือวางปกติมะพร้าวมันจะมี ที่ปมของมันแล้วก็
ค่ะ
การวางเนี่ยพยายามให้วางให้ได้ศูนย์ตำแหน่งเวลามะพร้าวหมุนเนี่ยมันหมุนเป็นลักษณะกลมพอกลมแล้วมันจะได้ศูนย์ดีก็สามารถปอกมะพร้าวได้ คือไม่ไม่กินกะลาซะก่อนก็คือปอกไป
ค่ะ
เข้าออก ปอกมะพร้าวทั้งทั้งลูกได้ได้หมดครับ
ค่ะแล้วขนาดของลูกมะพร้าวล่ะคะมีผลต่อการปอกไหมคะอาจารย์
ตอนนี้ไม่มีผลครับยกเว้นมะพร้าวที่ว่ามันใหญ่จริงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ออกแบบไว้
อืม
สำหรับปอกมะพร้าวน้ำหอมน้ำหวานซึ่ง ผลมันจะใหญ่ไม่มากนะแต่ถ้าเป็นมะพร้าวบ้านเนี่ยมันจะใส่ในในในตัวปอกไม่จุ
อืม ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะขออนุญาตถามนี้ค่ะตัวเปลือกมะพร้าวของมะพร้าวอ่อนกับมะพร้าวประเภทอื่นๆนี่แตกต่างกันไหมคะ
เอามะพร้าวอ่อนมัน เปลือกเส้นใยมันจะนิ่มกว่า มะพร้าวบ้านมะพร้าวบ้านเนี่ยเส้นใยมันจะแข็งนิดนึง
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของการปอกตัวมะพร้าวอ่อนจะจะนิ่มกว่าแน่นอนปอกง่ายกว่าใช่ไหมคะ
ครับเปลือกเส้นใยมันจะนิ่มกว่าง่ายกว่า
อ๋อทีนี้พูดถึงในเรื่องราวของการประกวดแข่งขันกันบ้างตัวเครื่องที่อาจารย์ประดิษฐ์ขึ้นมามีการนำเข้าไปแข่งขันหรือเข้าไปประกวดที่ไหนบ้างหรือยังคะ
อ่าก็พาไปประกวดหลายที่นะครับ ก็ เฉพาะของกรมอาชีวศึกษานะก็ชนะเลิศระดับระดับจังหวัดระดับภาคแล้วก็ไปประกวดระดับประเทศก็ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ครับ แล้วก็ในในของสสสเป็น
ค่ะ
เอ่อก็ได้รองชนะเลิศอันดับสองครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกท่านอาจารย์คะ
ก็มีความภูมิใจนะครับว่าเราเนี่ยก็สามารถที่จะ สร้างเครื่องจักรสามารถไปช่วยเหลือเกษตรกรให้ให้แบ่งเบาภาระได้ได้หลายๆอย่างครับ
ค่ะอาจารย์คะอีกหนึ่งค่ะคืออยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจในตัวเครื่องด้วยค่ะ
ขอขอคำถามครับ
อยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำหรือว่าเอ่อบอกกล่าวนะคะกับผู้ที่สนใจในตัวเครื่องนี้ด้วยค่ะอาจารย์
ก็ เครื่องนี้นะครับก็เหมาะสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพนี้อย่างมากเลยครับเพราะว่า มีความปลอดภัย นะครับปลอดภัยสามารถลดต้นทุนการใช้แรงงานซึ่งตอนนี้ที่เจอลูกค้าถามถามจากการสอบถามคือประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานซึ่งตอนนี้ก็โดยมากแล้วจะใช้แรงงาน ต่างชาติ แล้วก็แรงงานมีการป่วยมีการล้าแต่เครื่องไม่มีการป่วยไม่มีการล้า
ค่ะ
สามารถที่ทำงานได้ได้ต่อเนื่อง ซึ่งผู้ที่ไปประกอบหรือว่าควบคุมเครื่องเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องอาศัยทักษะเทคนิคหรือว่าทักษะอะไรมากมายนะแค่เรียนรู้เบื้องต้นนิดหน่อยก็สามารถที่ทำงานได้คล่องนะครับ
ค่ะซึ่งในทุกครั้งอาจารย์ก็จะมีในเรื่องราวของ ซี ดี แนบไปในตัวเครื่องด้วยให้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะอาจารย์คะวันนี้ต้องขอบคุณทางด้านท่านอาจารย์ที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางรายการโอกาสหน้าถ้ายังไงแล้วขออนุญาตสัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะอาจารย์
ครับผมครับผม
ค่ะอาจารย์วันนี้กลับขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทางด้านท่านอาจารย์ค่ะที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางรายการนะคะแล้วก็ขออนุญาตเน้นย้ำในเรื่องราวของเบอร์โทรศัพท์ของท่านอาจารย์ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะและอยากจะเข้าไปพูดคุยขอข้อมูลเพิ่มเติมค่ะกับทางด้านท่านอาจารย์สามารถขอไปได้เลยนะคะโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะศูนย์ แปด หกนะคะ หก เก้า ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก หก เก้า ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด พูดคุยกับทางด้านท่านอาจารย์ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแล้วก็สอบถามในเรื่องราวของรายละเอียดได้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่มีอุตสาหกรรมหรือร้านค้าที่ต้องเกี่ยวข้องกับในเรื่องราวของการปอกเปลือกมะพร้าวอ่อนนะคะท่านอาจารย์บอกว่า ผลงานชิ้นนี้นะคะมีประสิทธิภาพและสามารถใช้งานได้ผลดีเป็นอย่างยิ่งค่ะถ้าเกิดสนใจนะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ช่อเอื้องได้แจ้งคุณผู้ชมไว้ขอบคุณข้อมูลค่ะจากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอื้อเฟื้อข้อมูลให้ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของข่าวสารเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมที่นำมาฝากเช่นเคยในช่วงนี้ครั้งหน้านะคะจะเป็นนวัตกรรมสิ่งใดที่นำมาฝากคุณผู้ชมติดตามได้ในข่าวต่อไปค่ะวันนี้หมดหน้าที่ของดิฉันแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณในการติดตามสวัสดีค่ะ